ครับวันนี้จะมาแนะนำนะครับการ calibrate นะครับของตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องวัด pH นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวโมเดลใหม่ นะครับ ตัวนี้นะครับการ calibrate นะครับก็เตรียมน้ำยานะครับ7 4 7 4 แล้วก็ 10นะครับ แล้วก็เตรียม น้ำนะครับไว้ทำกับล้างหัววัดนะครับ ในส่วนของตัวเครื่องตัวนี้นะครับก็ จะมีช่องเสียบโผบนะครับโผบ pH เสียบโผบ temp นะครับ ตัวนี้ก็ต่อตัว อะแดปเตอร์นะครับอะแดปเตอร์ที่จะมาให้กับในชุดนะครับ ซึ่งในตัวมันเองนะครับ ในตัวมันเองก็จะมีแบตเตอรี่ให้ด้วยนะครับมีแบตเตอรี่ให้ด้วยนะครับ ก็จะสะดวกสำหรับการย้ายนะครับ ย้ายไปใช้ตรงในจุดที่ไม่มีตัว ไฟนะครับ นะครับ ทีนี้นะครับเราเชื่อมต่อโผบแล้วนะครับกดเปิดเครื่องนะครับกดปุ่ม on หน้าจอก็จะโชว์ขึ้นมานะครับ ตัวนี้นะครับตัว เครื่องก็จะฟ้องนะครับให้ถอดนะครับถอดตัวครอบโผบเซนเซอร์ออกนะครับ แล้วก็หมุนนะครับหมุน เป็นเกลียวนะครับ แล้วก็ดึงออก มันจะเป็นโผบแก้วนะครับ ต้องระวังนิดนึงนะครับ นี้เราจะมา cal นะครับ เราจะมา cal นะครับ หน้าจอนะครับก็จะโชว์ ค่า pH นะครับ อุณหภูมินะครับ แล้วก็สถานะการ calibrate นะครับ การ calibrate นะครับ ให้เรากดปุ่ม cal นะครับ ปุ่ม cal มันอยู่ด้านล่างนะครับปุ่ม cal นะครับ การใช้งานก็จะคล้ายๆกับตัว MI 150 นะครับ จุ่มมาที่ค่า 7 ก่อนนะครับ เราจะ calibrate ที่ 740 นะครับ กดปุ่ม cal นะครับ กดปุ่ม cal หน้าจอนะครับจะให้ จุ่มที่น้ำยา 7 นะครับ มันก็จะให้รอนะครับ มันจะมีคำว่า wait อยู่ นะครับ แล้วก็รอ นะครับ มัน ขึ้นคำว่า Assess นะครับ Assess ให้เรากดปุ่ม Assess ด้านล่างขวานะครับ มันจะมี Assess อยู่นะครับ ให้เรากด เพื่อที่จะ calibrate ค่าต่อไป นะครับ calibrate ค่าต่อไปแล้วกด Assess หน้าจอก็จะโชว์ค่า 4 ด้านล่างนะครับ เราก็ล้างหัววัดก่อน จุ่มค่า 4 นะครับ แล้วก็รอนะครับ แล้วก็รอ มันขึ้น Assess เหมือนกันนะครับ ด้านล่างซ้ายนะครับ โอเคนะครับ กดเหมือนเดิมนะครับ กดปุ่ม Accept เหมือนเดิมนะครับ มันโชว์ค่า 10 แล้วก็จุ่มเราไปที่ค่า 10 ครับหน้าจอฝั่งด้านซ้ายนะครับ มาโชว์ค่า 4 ผ่าน ค่า 7 ผ่านนะครับ ค่า 10 ก็กำลังกระพริบอยู่ ก็รอนะครับรอ โอเคทำขึ้น Accept นะครับ ก็กดปุ่ม Accept เหมือนเดิม มันจะขึ้น Save นะครับ และฝั่งซ้ายนะครับหน้าจอด้านซ้ายนะครับ มันก็จะโชว์นะครับว่าเรา calibrate ค่าไหนไปบ้างนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็เราสามารถเช็คในส่วนของ ตัว slope ได้นะครับของโผบนะครับ ก็กดปุ่มลูกศรนะครับ มันก็จะมีให้เช็คสถานะแบตเตอรี่นะครับเหลือกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็วันเดือนปีนะครับ ก็มีปีนะครับ มันก็จะโชว์ปีเดือนวันนะครับ แล้วก็เช็คได้ นะครับ แล้วก็เวลานะครับใต้เป็นปัจจุบันนะครับ แล้วก็ค่า slope นะครับว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ค่า offset นะครับ กดปุ่มลูกศรลงนะครับ ทีนี้เราจะตั้งวันที่นะครับ เราก็กดปุ่ม set up นะครับ ก็เลื่อนมาที่ set time หรือ set date นะครับ แล้วกด นะครับ มาที่วันที่นะครับ ก็คือกด set up มาที่ set นะครับ set date แล้วกดปุ่ม edit มันจะอยู่ปุ่มเดียวกับ cal นะครับ เพื่อเปลี่ยนค่า อันนี้จะเป็นปีนะครับ ใช้ปุ่มลูกศร นะครับ เราใช้ปุ่มลูกศรเลื่อนทางขวานะครับ มันจะเลื่อนตำแหน่งมาที่เดือนนะครับ วันนะครับ แล้วกด accept เลยนะครับ เวลาเหมือนกันนะครับ เวลาเหมือนกันเลื่อนมาที่ time นะครับ กด edit นะครับ เพื่อที่จะเปลี่ยนเวลาให้เป็นปัจจุบัน นะครับ แล้ว accept นะครับ ก็เลื่อนตำแหน่งก็เหมือนเดิมครับใช้ปุ่มลูกศรนะครับ เสร็จกด accept นะครับเราตั้งเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็กดปุ่ม ESC ออกเลยนะครับ แล้วก็ทำการวัดค่าได้เลยนะครับ ด้านล่างก็โชว์เป็นอุณหภูมินะครับจะเป็น ATC นะครับเป็น Auto Temp นะครับ